Zoochosis คือวิดีโอเกมแนวสยองขวัญอินดี้ที่วางจำหน่ายและเผยแพร่โดย Copperhead มีประกาศไว้เมื่อวันที่ 16 มกราคม ปี 2567 โดยมีกำหนดวันวางจำหน่ายในไตรมาสที่ 2 ปี 2567 เกมดังกล่าวดึงดูดความสนใจจากสถานที่ตั้ง โดยมุ่งเน้นไปที่บทบาทของผู้เล่นในฐานะผู้ดูแลสวนสัตว์ ที่ได้รับมอบหมายให้สร้างวัคซีนและรักษาสัตว์กลายพันธุ์ การเล่นเกม ใน Zoochosis ผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็นผู้ดูแลสวนสัตว์ที่กำลังประสบปัญหากับการดูแลสวนสัตว์กลางคืนครั้งแรก ซึ่งในระหว่างนั้นพวกเขาพบว่าสัตว์ในสวนสัตว์เริ่มกลายพันธุ์แล้ว รูปแบบการเล่นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการผลิตวัคซีน การรักษาสัตว์กลายพันธุ์ และการไขปริศนาเบื้องหลังการแพร่ระบาดอย่างกระทันหันของสวนสัตว์ ผู้พัฒนาระบุว่าเกมจะมีตอนจบที่เป็นไปได้หลายแบบ ซึ่งจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้เล่นว่า สัตว์ตัวไหนควรช่วยเหลือ และตัวไหนควรหลีกเลี่ยง ต่อไปเป็นสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ในเกม Garry's Mod ซีบรา ม้าลาย เป็นสัตว์กินหญ้าเป็นหลัก และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในพืชพันธุ์คุณภาพต่ำได้ พวกมันตกเป็นเหยื่อของสิงโตเป็นหลัก และมักจะหนีเมื่อถูกคุกคาม แต่ยังกัดและเตะด้วย ม้าลายสายพันธุ์มีพฤติกรรมทางสังคมที่แตกต่างกัน โดยที่ราบและม้าลายภูเขาอาศัยอยู่ในฮาเลมที่มั่นคง ซึ่งประกอบด้วยตัวผู้หรือม้าตัวผู้ที่โตเต็มวัย ส่วนตัวเมียหรือตัวเมียที่โตเต็มวัยหลายตัวและลูกอ่อนหรือลูกของพวกมัน และสายพันธุ์นี้ก็มีความหลากหลาย ม้าลายสื่อสารด้วยเสียง ท่าทาง และการแสดงออกทางสีหน้าที่หลากหลาย การดูแลเอาใจใส่ทางสังคม จะช่วยเสริมสร้างความผูกพันทางสังคมของพวกมัน ยีราฟเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง มีลักษณะเด่นคือเป็นสัตว์ที่ตัวสูง ขายาว ลำคอยาว มีเขาหนึ่งคู่ ตัวมีสีเหลืองและสีน้ำตาลเข้มเป็นลาย มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกา ตัวผู้มีความสูง 4.8 ถึง 5.5 เมตร และมีน้ำหนักถึง 900 กิโลกรัม ส่วนตัวเมียมีขนาดและความสูงน้อยกว่าเล็กน้อย จัดเป็นสัตว์บกที่มีความสูงที่สุดในโลก ด้วยความที่เป็นสัตว์ตัวสูง ยีราฟจำเป็นต้องมีหัวใจขนาดใหญ่ เพื่อหมุนสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงสมอง ยีราฟสามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงสมองได้มากกว่ามนุษย์ถึง 3 เท่า เพื่อไปเลี้ยงสมองที่อยู่สูงขึ้นไปประมาณ 8 ฟุต เสมือนกับปั๊มน้ำที่สูบน้ำขึ้นไปยังตึกสูง หัวใจของยีราฟหนักประมาณ 10 กิโลกรัม ระบบการหมุนเวียนโลหิตจึงเป็นแบบพิเศษ แคนการูจิงโจ้ จัดอยู่ในไฟลัมสัตว์ที่มีแกนสันหลัง คลาสสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมประเภทสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้องในตัวเมีย สำหรับแพร่ขยายพันธุ์และเป็นที่อยู่อาศัยของลูกอ่อน นับเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่และเป็นสัตว์ประจำท้องถิ่นของออสเตรเลีย จิงโจ้มีขาหลังที่ยาวแข็งแกร่งทรงพลังใช้ในการกระโดดและมีส่วนหางที่แข็งแกร่งใช้ในการทรงตัว จิงโจ้มีขนาดที่หลากหลายตั้งแต่มีลำตัวสูงแค่ 30-45 เซนติเมตรจนถึงสูงได้ถึง 6 ฟุตน้ำหนักกว่า 1.5 ปอนด์ ลักษณะของขาจะงอเป็นรูปตัว L กับหัว มีเท้าแบบคนทำให้ไม่มีกำลังขาในการเตะจากศัตรู และไม่สามารถเดินถอยหลังได้ กอริลลาเป็นลิงชนิด F ที่อยู่เป็นสัตว์สังคมคือเป็นฝูง แต่ทั้งฝูงจะมีจ่าฝูงเป็นตัวผู้ที่โตเต็มที่เพียงตัวเดียว กอริลลาตัวผู้ที่โตเต็มที่อาจมีความสูงกว่า 6 ฟุตหรือ 180 เซนติเมตร เมื่อยืนตรงด้วยสองขาหลัง ร่างกายเต็มเปี่ยมด้วยกล้ามเนื้อที่มีความบึกบึนแข็งแรงมากกว่ามนุษย์ถึง 6 เท่า กอริลลาเมื่อตกใจหรือต้องการขู่ผู้รุกรานจะลุกขึ้นด้วยสองขาหลังและทุบหน้าอกรัวๆด้วยสองแขนพร้อมกับคำรามก้อง จึงทำให้ดูเหมือนเป็นสัตว์ที่มีความดุร้ายยิ่งขึ้น ทั้งที่จริงแล้วกอริลลาเป็นสัตว์ที่รักสงบและขี้อาย ไม่เคยใช้พละกำลังหากไม่ถูกรบกวนก่อน ฝูงกอริลลาจะประกอบด้วยตัวผู้จ่าฝูงเพียงตัวเดียว นอกนั้นเป็นตัวเมียและลูกเล็กๆจำนวนหนึ่ง ลูกเล็กจะเกาะอยู่กับแม่เหมือนลิงหรือเอฟทั่วไป กอริลลาเมื่อเดินจะใช้ทั้งแขนหน้าและขาหลัง นานครั้งจึงจะเดินด้วยสองขาหลัง เพราะแขนหรือขาหน้าทั้งสองข้างนั้นยาวและแข็งแรงมากกว่า ฮิปโปโปเตมัสเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างอ้วนกลมใหญ่เทิดท่าเหมือนหมู มีจุดเด่นคือมีส่วนหัวใหญ่และปากกว้างมาก ภายในปากมีเขี้ยวล่างยาวโค้งมากที่มีความยาวได้ถึง 40 เซนติเมตรและยาวได้มากที่สุด 50 เซนติเมตร ซึ่งเป็นอาวุธสำคัญในการต่อสู้และป้องกันตัวโดยเฉพาะในตัวผู้ที่มีความดุร้ายก้าวร้าว ผิวหนังหนามีต่อมเมือกเคลือบอยู่ ตัวมันเองเลยต้องอยู่ใต้น้ำตลอดเวลาเพื่อให้ผิวของมันชุ่มชื้นไม่อย่างนั้นผิวของมันจะแตก ลำตัวมีขนสั้นและน้อยมากจมูกหูและตา อยู่ตอนส่วนบนของหัว เพื่อสะดวกยามเมื่ออยู่ในน้ำน้ำหนักตัวหนักมากได้ถึง 2-4 ตัน นับว่าใหญ่เป็นอันดับ 3 ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่บนบกรองจากช้างและแรด เหงือกของฮิปโปโปเตมัสมีลักษณะเป็นเมือกสีแดงอ่อน คล้ายเลือดเคลือบอยู่เพื่อป้องกันแมลง และเพื่อให้ผิวหนังชุ่มชื้นตลอดเวลา ฮิปโปโปเตมัสสามารถดำน้ำได้มากถึง 5 นาที เพนกวินเกือบทุกชนิดพบได้เฉพาะที่ซีกโลกใต้ มีเพียงสายพันธุ์เดียวเท่านั้น คือเพนกวินกาลาปากอส ซึ่งพบได้ทางเหนือของเส้นศูนย์สูตร เพนกวินสามารถปรับให้เข้ากับชีวิตในน้ำได้เป็นอย่างดี มีลักษณะเด่นคือ ขนสีดำขาว และมีปีกที่มีลักษณะคล้ายครีบเพื่อใช้ว่ายน้ำ เพนกวินส่วนใหญ่กินกุ้ง ปลา ปลาหมึก และสัตว์ทะเลขนาดเล็กอื่นๆเป็นอาหาร โดยมันมักจะหาอาหารได้ขณะว่ายน้ำอยู่ใต้น้ำ เพนกวินใช้เวลาประมาณครึ่งชีวิตอยู่บนบก และอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในทะเล แม้ว่าเพนกวินเกือบทุกชนิดจะมีถิ่นกำเนิดในซีกโลกใต้ แต่ในปัจจุบันไม่ได้พบเฉพาะในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็น เช่น แอนตาร์กติกาเท่านั้น โดยยังมีอีกหลายชนิดที่อาศัยอยู่ในเขตอบอุ่น เพนกวินสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดคือ เพนกวินจักรพรรดิ ซึ่งเมื่อโตเต็มวัยจะสูงประมาณ 1.1 เมตร และหนัก 35 กิโลกรัม ในขณะที่สายพันธุ์ที่เล็กที่สุดคือ เพนกวินน้อย หรือที่รู้จักกันในชื่อ เพนกวินนางฟ้า ซึ่งสูงประมาณ 33 เซนติเมตร หรือ 13 นิ้ว และหนักเพียง 1 กิโลกรัมเท่านั้น ปรสิตเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีวิธีการดำรงชีวิตด้วยการอาศัยและแพร่พันธุ์อยู่ภายในหรือภายนอกสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ หรือพืช ชนิดของปรสิตที่คนทั่วไปมักคุ้นเคยกันดีคือ เห็บ หมัด เหา และพยาธิต่างๆ สิ่งมีชีวิตที่ได้รับปรสิตเข้าสู่ร่างกายจะถูกเรียกว่า host ซึ่ง host หรือเจ้าของร่างจะรับปรสิตเข้าสู่ร่างกายด้วยการสัมผัสสิ่งของที่ปนเปื้อน และการดื่มหรือรับประทานอาหารที่มีปรสิตอาศัยอยู่ นอกจากนี้ปรสิตสามารถติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์ได้ หากอีกฝ่ายเป็นผู้ที่มีเชื้อ ทั้งนี้การติดเชื้อปรสิตนั้นสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่ในคนบางกลุ่มอาจมีความเสี่ยงสูงกว่าคนกลุ่มอื่น เช่น คนที่มีการสัมผัสกับดินหรือมูลสัตว์อยู่เป็นประจำ จระเข้เป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ จระเข้ถือเป็นสัตว์ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร เนื่องจากเป็นสัตว์ผู้ล่ากินเนื้อขนาดใหญ่ที่ไม่มีศัตรูตามธรรมชาติ ยกเว้นจระเข้ในวัยอ่อนที่ตกเป็นอาหารของสัตว์ขนาดใหญ่กว่าชนิดต่างๆได้ จระเข้โตเต็มวัยจะมีพฤติกรรมกินอาหารแบบหมุนตัว กล่าวคือเมื่อจับเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ขณะอยู่ใต้น้ำและต้องการกินเหยื่อเข้าไป ก็จะใช้ปากงับไว้และหมุนตัวเองเพื่อฉีกเนื้อเยื่อออกเป็นชิ้นๆ ส่วนเหยื่อที่มีขนาดเล็กจะถูกบดให้แหลกด้วยลิ้นขนาดใหญ่ โดยใช้ลิ้นดันเหยื่ออัดแน่นกับเพดานของอุ้งปาก นอกจากนี้แล้วจระเข้ยังกลืนก้อนกรวดหรือก้อนหินเข้าไปในกระเพาะหรือลำไส้ เพื่อช่วยในการบดอาหารด้วย หมูหรือสุกรเป็นสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ ซึ่งมีบรรพบุรุษคือหมูป่า สามารถจำแนกเป็นสปีชีส์ย่อยของหมูป่าหรือเป็นอีกสปีชีส์หนึ่งแยกต่างหาก หัวและความยาวลำตัวอยู่ระหว่าง 0.9 ถึง 1.8 เมตร ตัวโตเต็มวัยหนักระหว่าง 50 ถึง 350 กิโลกรัม หมูแม้จะเป็นสัตว์กีบคู่ ซึ่งมักกินพืชเป็นอาหาร แต่กินได้ทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหารเหมือนกับบรรพบุรุษหมูป่า หมูมีวิวัฒนาการกระเพาะอาหารใหญ่ขึ้นและลำไส้ยาวขึ้น เพราะพืชย่อยง่ายยากกว่าเนื้อ SCP-250 Allosaurus Skeleton กระดูกไดโนเสาร์มีชีวิต เป็นฟอสซิลโครงกระดูกไดโนเสาร์สายพันธุ์อโลซอร์ที่เคลื่อนไหวได้ ร่างกายของมันประกอบด้วยกระดูก 153 ชิ้น และวัสดุเทียมที่ทำจากปูนปลาสเตอร์กับไฟเบอร์กลาสอีก 14 ชิ้น รูปร่างภายนอกเหมือนโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่ขุดพบทั่วไป แต่มีสิ่งที่แปลกประหลาดก็คือ มันสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เหมือนไดโนเสาร์ที่ยังมีชีวิต นักวิจัยของศูนย์ SCP กำลังพยายามเร่งศึกษาว่าเพราะอะไรมันถึงเคลื่อนไหวได้ แต่มีอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ยังไม่ทราบผลแน่ชัดก็คือ พฤติกรรมที่ดุร้ายของ SCP-250 ทำให้การเข้าถึงตัวของมันทำได้ค่อนข้างจำกัด SCP-250 มีพฤติกรรมเหมือนไดโนเสาร์พันธุ์อโลซอรัสทั่วไป โดยในตอนกลางวันมันจะออกตระเวนไปทั่วเพื่อหาอาหาร และในตอนกลางคืนมันจะเข้าสู่สภาพสงบนิ่ง SCP-250 ถูกกักกันไว้ในพื้นที่ปิด ขนาด 50 x 50 เมตร โดยมีการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมือนทุ่งหญ้ากว้างๆ แล้วล้อมด้วยกำแพงเหล็กกล้าบุนวม สูง 15 เมตร หนา 1 เมตร มีการควบคุมระดับอุณหภูมิไว้ที่ 20-28 องศาเซลเซียสในเวลากลางวัน และ 10-14 องศาเซลเซียสในเวลากลางคืน ในสภาพความชื้นไม่เกิน 8% เพื่อรักษาส่วนประกอบที่เป็นโครงกระดูกของมันให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ เบลริงเกอร์ เป็ดหัวระฆัง เทเวอร์เฮนเดอร์สันได้โพสต์ภาพของมันไว้ เมื่อวันที่ 17 มีนาคมปี 2020 ที่ผ่านมานี้เอง มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายกับไซเรนเฮด แต่หัวของมันเป็นระฆัง หรือกระดิ่งแจ้งเตือนที่เราพบเห็นในโรงเรียนทั่วไป ร่างกายของมันประกอบด้วยโครงกระดูกบิดเบี้ยวและเต็มไปด้วยเส้นเอ็นทั่วร่าง ช่วงอกมีขนาดใหญ่ แต่ร่างกายส่วนอื่นผอมแห้ง โครงกระดูกแขนของมันหักงอแนบกับลำตัว ไม่ได้เชื่อมต่อกับส่วนหัวไหล่ เหมือนกับกระดูกสิ่งมีชีวิตอื่นๆ แต่มันโผล่ออกมาด้านข้างกลางลำตัว ดูผิดสัดส่วนและแปลกประหลาด เทเวอร์เฮนเดอร์สันได้ให้ข้อมูลว่ามันเป็นเปรตสายพันธุ์ที่มีขนาดเล็ก ความสูงประมาณแค่ 6 ฟุต ซึ่งก็เท่ากับมนุษย์ธรรมดาที่ตัวใหญ่มากหน่อยแค่นั้นเอง และลักษณะท่าทางการเคลื่อนไหวของมันจะเดินเหมือนนกเพนกวินตัวใหญ่ๆ ซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะช่วงแขนที่ผิดรูปร่างของมัน ทำให้ท่าทางการเดินไม่สมดุลเท่าไหร่นัก จากข้อมูลนี้หลายคนอาจคิดว่าเบลลิงเกอร์เป็น Siren Head สายพันธุ์ที่ดูไม่ค่อยน่ากลัว นั่นอาจเป็นความคิดที่ผิด เพราะเทเวอร์ยังบอกอีกว่ามันมักจะไล่ล่าเป็นฝูง ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริง การเอาชีวิตรอดจากมันก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยทีเดียว ส่วนแหล่งที่อยู่ของมันนั้น เทเวอร์บอกว่าพวกมันอาศัยอยู่ในโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่งที่เคยถูกไฟไหม้ มีผู้ให้ข้อมูลเสริมว่ามันอาจใช้ระฆังหรือกระดิ่งของมันในการก่อกวนระบบประสาทของเรา และทำการสะกดจิตออกคำสั่งให้เราทำตามที่มันต้องการ เหมือนกับระฆังโรงเรียนที่เราได้ยินก็ต้องรีบวิ่งเข้าห้องเรียนนั่นเอง Slender Man เป็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดเหนือธรรมชาติที่รูปร่างเหมือนมนุษย์ ร่างกายผอมสูงผิดปกติ เขาเป็นชายไร้หน้าไม่มีเส้นผมและใบหู ศีรษะเขาเป็นรูปทรงรี ผิวขาวซีด ร่างกายเขาสามารถปล่อยระยางคล้ายหนวดปลาหมึกออกมาจากส่วนหลัง ซึ่งสามารถเกาะเกี่ยวสิ่งต่างๆ และบางครั้งก็ใช้เดินแทนขาแบบแมงมุมได้อีกด้วย Slender Man เป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่อยู่มานานหลายร้อยปี เขาปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับยุคสมัยและเวลาได้ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือสำหรับล่อลวงเหยื่อ ปัจจุบันเราจะเห็นเขาแต่งกายในชุดสูทสีดำ Slender Man สามารถหายตัวหรือวาร์ปจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้ โดยปกติเราจะไม่เห็น Slender Man เว้นแต่ว่าเขาจะเจตนาเลือกให้เราเป็นผู้มองเห็น หากเขาปรากฏกายต่อหน้าเรา นั่นหมายความว่าเขาเห็นเราเป็นเหยื่อ และกำลังจะล่อลวงเราไปสังหารนั่นเอง Slender Man มักเลือกเด็กหรือบุคคลที่มีจิตใจเศร้าหมองและท้อแท้เป็นเหยื่อ มันจะแสดงท่าทีที่เป็นมิตรเพื่อให้เหยื่อตายใจ เหยื่อที่เป็นผู้ใหญ่จะเกิดอาการป่วยอย่างรุนแรง ฝันร้าย เห็นภาพหลอน ส่วนเหยื่อที่เป็นเด็ก เขาจะล่อลวงพาเด็กเดินเข้าป่า จากนั้นก็จะทำการสังหารอย่างโหดเหี้ยม สคิปบอนเฮดชายหน้ายุ่ง หรือบางคนก็เรียกเขาว่าชายหน้าเส้น เขาเป็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่เทเวอร์เฮนเดอร์สันได้เผยแพร่ภาพลงในอินสตาแกรมและทวิตเตอร์ของเขาเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน ค.ศ. 2018 รูปร่างลักษณะโดยรวมของเขาคล้ายกับมนุษย์ แต่จะเรียกเขาว่ามนุษย์ก็คงพูดไม่ได้เต็มปาก เพราะใบหน้าของเขาแปลกประหลาด และน่ากลัวเกินกว่าที่มนุษย์คนใดจะเทียบได้ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเส้นยุ่งเหยิง ขีดไปมาสเปะสปะเหมือนรอยขีดข่วน ทำให้ใบหน้านั้นเลือนลางจนมองไม่ออกว่าเป็นใบหน้าของใคร หัวกะโหลกที่กลม ดวงตาที่ลึกโบ และปากที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคม ยิ่งเสริมให้เขาดูน่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้นไปอีก ร่างกายของเขามีสีดำสนิท บริเวณไหล่แหลมสูง ผิดโครงสร้างของมนุษย์ทั่วไป ในภาพมองเห็นเค้าโครงของแขนและมือของเขา มันผอมลีบเหมือนโครงกระดูก มือมีนิ้วเรียวยาว และกรงเล็บแหลมราวกับปีศาจร้าย เขายืนแยกเขี้ยวยิ้มอยู่บริเวณทางประตูเข้าออกกลางบ้าน หรือสถานที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ท่าทีของเขาไม่เหมือนคนที่มาอย่างเป็นมิตรเลยแม้แต่น้อย ลักษณะเหมือนกำลังอาฆาตมาตร้าย และข่มขู่คุกคามอย่างน่ากลัว หลายต่อหลายครั้งที่เราได้รู้จักกับบรรดาสัตว์ประหลาดหรือ monster มีจำนวนไม่น้อยที่มันมีลักษณะหรือพฤติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน หรืออาศัยอยู่ในสถานที่ที่คล้ายๆกัน คลิปนี้เรามีสัตว์ประหลาดที่มีผู้สันนิษฐานว่ามันอาจจะเกิดมาจากแหล่งเดียวกัน นั่นคือภายในสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งที่มีรั้วไม้ล้อมรอบเอาไว้ ตัวแรก The Frog Creature มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่กำลังก้มหมอบเหมือนกบ อยู่ตรงบริเวณรั้วไม้ผุๆ ลักษณะเหมือนกำลังพังรั้วออกมา มันมีผิวสีขาวซีด มีแขนและมือคล้ายกับมนุษย์ แต่มันไม่มีหน้า ส่วนหัวกุดสั้นคล้ายกบ ขาของมันมองไม่เห็นรายละเอียด เพราะอยู่ด้านหลังรั้ว เทเวอร์เฮนเดอร์สันได้โพสต์ภาพของมันลงอินสตาแกรมของเขาเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ค.ศ. 2018 พร้อมกับคำบรรยายว่า เพียงไม่กี่ปีต่อมา ฉันก็พบว่าเกิดอะไรขึ้น จริงๆแล้วมันไม่ได้ฆ่าเขา แต่นั่นคือเขา อาจเป็นไปได้ว่าเมื่อหลายปีก่อน เพื่อนของเขาได้หายตัวไป และเขาคงค้นหาจนพบกับสัตว์ประหลาดตัวนี้แล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็เข้าใจผิดว่ามันฆ่าเพื่อนของเขา แต่ภายหลังเขาก็ได้รู้ว่าที่เพื่อนเขาหายตัวไปนั้น จริงๆแล้วมันเป็นเพราะเพื่อนของเขากลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดนั่นเอง ส่วนสาเหตุที่เพื่อนของเขากลายพันธุ์นั้น เราก็ยังไม่ทราบแน่ชัด มันอาจเกิดจากการติดเชื้อประหลาด หรืออาจเกิดจากการทดลองที่ผิดพลาด ภายในรั้วไม้ลึกลับแห่งนั้น SCP-106 The Old Man สิ่งมีชีวิตประหลาด ที่มีรูปร่างเป็นมนุษย์ในวัยชรา สภาพร่างกายเน่าเปื่อยเหมือนซากศพ เนื้อและผิวหนังมีเมือกไหลตลอดเวลา ร่างกายของมันอยู่ในสภาพเหมือนคนที่ตายแล้ว แต่มันยังไม่ตาย มันยังมีชีวิตอยู่ ลักษณะภายนอกของมันอาจมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างในบางครั้ง แต่โดยปกติหลักๆแล้ว จะเห็นว่ามันมีสภาพของเนื้อตายเน่า เหมือนกับศพเดินได้ SCP-106 สามารถเคลื่อนที่ผ่านทะลุของแข็งๆได้ โดยจะทิ้งเมือกเน่าสีดำไว้บนวัตถุนั้น มันมักจะฝังตัวไปตามผนังหรือพื้นผิวที่เป็นแนวตั้ง เหมือนหลุดไปอีกห้วงมิติหนึ่ง ห้วงมิตินั้นลักษณะเหมือนห้องดำมืดลึกเข้าไป มันสามารถออกมาจากจุดใดๆก็ได้ ที่เชื่อมต่อกับจุดที่เข้าไป อย่างเช่น เข้าไปทางผนังด้านใน แล้วออกมาจากผนังด้านนอก เข้าไปทางผนัง แล้วทะลุออกมาทางเพดาน ในขณะนี้ทางศูนย์ SCP กำลังหาคำตอบว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ออกมาจากห้วงมิตินั้นตั้งแต่แรก หรือว่าห้วงมิตินั้นเป็นสิ่งที่มันสร้างขึ้นมา เพื่อหลบหนีหรือเป็นแค่รังชั่วคราวของมันกันแน่ ห้วงมิตินั้นจะมีแต่ SCP-106 เท่านั้น ที่สามารถเข้าออกหรือดึงเหยื่อเข้าไปได้ มันสามารถควบคุมพื้นที่เวลา และการรับรู้ในห้วงมิตินั้นได้ จากการทดสอบพบว่าอุปกรณ์บันทึกข้อมูล และอุปกรณ์ส่งสัญญาณยังทำงานได้ เมื่ออยู่ในมิตินั้น แต่ภาพและสัญญาณที่ส่งมานั้นอยู่ในสภาพที่แย่มาก SCP-4975 Time Up หรือหมดเวลา เป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายมนุษย์ ผสมกับนกหลากหลายชนิด ลักษณะของมันยืนสองขาเหมือนมนุษย์ แต่มันมีส่วนหัวและจะงอยปากแหลมยาวเหมือนนก โครงสร้างลำตัวโดยรวมยาวและผอมมาก แขนขาเรียวคล้ายกับนกที่ถูกถอนขน ผิวหนังของมันหนาและแข็งกระด้าง SCP-4975 ถูกจัดให้อยู่ในระดับยูคลิดและอยู่ระหว่างการพิจารณาจัดประเภทใหม่ให้เป็นคลาสคีเทอร์ ปัจจุบันได้ทำการกักกันไว้ในห้องเหล็กมาตรฐานภายในศูนย์ SCP กระดูกสันหลังส่วนคอของมันไม่ได้เชื่อมต่อกัน และสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นอิสระ SCP-4975 จะหมุนกระดูกสันหลังทีละชิ้นอย่างต่อเนื่อง จากด้านหลังไปด้านหน้ามาจนถึงส่วนหัวเป็นจังหวะ ทำให้เกิดเสียงคลิกหรือเสียงแตกๆเวลาที่มันเคลื่อนไหว แต่เมื่อมันกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีเหยื่อ SCP-4975 จะหยุดขยับคอทันที แล้วเสียงที่ดังเป็นจังหวะนั้นก็จะเงียบหายไป พฤติกรรมของ SCP-4975 นั้นจะสะกดรอยตามเหยื่อเป็นระยะเวลานานก่อนที่มันจะลงมือ บางครั้งมันจะติดตามเหยื่อนานถึง 10 เดือน หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ คนที่ตกเป็นเป้าหมายของมันจะได้ยินเสียงกระดูกกระทบกันของมันดังอยู่ในระยะใกล้ๆ และได้ยินอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะไปที่ไหนหรือทำอะไรอยู่ เสียงนั้นจะตามหลอกหลอนอยู่ในหัวตลอด แต่ก็ไม่สามารถหาที่มาได้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน ส่วนคนที่ไม่ได้เป็นเป้าหมายของมัน แม้จะอยู่ใกล้ๆ ก็จะไม่ได้ยินเสียงนี้ เมื่อถึงเวลาจังหวะที่เหมาะสม SCP-4975 จะเข้าโจมตีเหยื่อ โดยใช้ปากอันแหลมคมของมัน กัดจิกและฉีกร่างของเหยื่อเพื่อกินเป็นอาหาร ถึงแม้ว่าปัจจุบัน SCP-4975 ได้ถูกกักกันไว้แล้วในห้องกักกันเหล็กของศูนย์ SCP The Extra Slide สไลด์พิเศษ หรือบางคนก็เรียกมันว่า Walking Playground สนามเด็กเล่นเดินได้ มันได้ถูกเปิดเผยภาพโดยเทเวอร์ เฮนเดอร์สันในอินสตาแกรมของเขา เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม ค.ศ. 2018 เทเวอร์ได้บรรยายใต้ภาพว่า บางครั้งเมื่อฉันเดินกลับบ้านตอนเวลากลางคืน ฉันใช้ทางลัดข้างสนามเด็กเล่น บางครั้งอาจมีสไลด์เสริมที่ไม่มีในตอนกลางวัน ในภาพจะเห็นได้ว่าเป็นสถานที่คล้ายกับสวนสาธารณะยามค่ำคืน ที่มีเครื่องเล่นสไลเดอร์ของเด็กเล็กๆ ผู้คนที่เดินผ่านมาหากไม่สังเกตให้ดี ก็จะคิดว่ามันเป็นเพียงเครื่องเล่นปกติธรรมดา แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันมีบางอย่างแฝงกายอยู่อย่างแนบเนียน สไลเดอร์ประหลาดนั้นมีตาสองดวงที่กลมโตและน่ากลัว อยู่ตรงส่วนบนหลังคาเครื่องเล่น ปากยาวลงมาตามทางลงของสไลเดอร์ ด้านในมีฟันเรียงกันอย่างน่าสยอง แข้งขาของมันพรางตาเรียบลงมาตามเสา รองรับเครื่องเล่นเอาไว้ พฤติกรรมของมันคล้ายกับสไมล์รูม มันจะยืนนิ่งๆ รอคอยอาหารของมัน ซึ่งอาจจะเป็นมนุษย์ผู้โชคร้าย ที่มาเดินเล่นในสวนสาธารณะยามค่ำคืน หรืออาจจะเป็นเด็กดื้อสักคนหนึ่ง ที่ไม่รู้จักเวล่ำเวลา เล่นสนุกเพลิดเพลินจนมืดค่ำ ปีนขึ้นไปบนสไลเดอร์แล้วไถลลงมา จากนั้นก็หายเข้าไปในปากอันยืดยาวของมัน ตัวต่อไปคือ Househead สัตว์ประหลาดที่มีหัวเป็นบ้าน ผู้เผยแพร่ภาพของมันเป็นคนแรกคือ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตรายหนึ่งที่ใช้นามว่า เคเดน 11 มันเป็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่คล้ายกับแมงมุมยักษ์ บางคนก็สันนิษฐานว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกับ Siren Head และ Headlight มันมีความสูงประมาณ 100 เมตร และมีน้ำหนักกว่า 900 ตัน ส่วนหัวของมันมีลักษณะเป็นบ้านไม้เก่าๆ ที่มีหน้าต่างเป็นตา สามารถส่องแสงสว่างออกมาได้ ส่วนขาที่ยาวเก้งก้างเหมือนแมงมุมของมัน มีจำนวนไม่แน่นอน มันอาจมีได้ตั้งแต่ 5 ขาถึง 9 ขาเลยทีเดียว พฤติกรรมของมันมักจะอยู่รวมกันเป็นฝูง และจะเคลื่อนย้ายไปดักหาเหยื่อในทุกเที่ยงคืน มันจะฝังร่างกายส่วนขาไว้ใต้ดิน โดยยื่นส่วนหัวออกมา มันจะแสร้งทำเป็นว่า พวกมันเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แล้วใช้เสียงล่อลวงให้ผู้คนหรือนักเดินทางเข้าใจผิด คิดจะมาเข้าพักอาศัย ซึ่งตอนนั้นปากของมันก็คือส่วนประตูบ้าน ก็เปิดอ้าออก รอคอยต้อนรับอยู่แล้วอย่างหิวโหย ต่อไปเป็นสัตว์ประหลาดตัวสุดท้ายของคลิปนี้คือ Radionaut เป็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่ Leo Vincible เป็นผู้นำมาเผยแพร่ มันมีถิ่นกำเนิดในรัสเซียและยุโรป มีรูปร่างคล้ายกับ Siren Head และ Headlight เป็นอย่างมาก ว่ากันว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดสายพันธุ์เดียวกัน แต่มีส่วนที่แตกต่างกันคือส่วนหัว Radionaut มีหัวเป็นเครื่องรับวิทยุโบราณ โดยมีเสาอากาศ 3-4 เสาอยู่ด้านข้าง และอีกหนึ่งเสาอากาศขนาดยักษ์อยู่ด้านบน ร่างกายของมันเป็นส่วนผสมระหว่างโครงกระดูก เนื้อหนัง และโลหะ โดยเฉลี่ยแล้ว Radionaut จะสูงกว่า Siren Head และ Headlight ตัวผู้สูง 40-50 ฟุต และตัวเมีย 55-60 ฟุต Radionaut มีลักษณะลำตัวที่ผอมเพรียวกว่า Siren Head โดยตัวผู้มีขนาดเล็กและเบากว่าตัวเมีย ปกติแล้ว Radionaut จะเป็นสัตว์สันโดษออกหากินเพียงลำพัง แต่ในบางครั้งก็จะส่งสัญญาณเรียกกันไปชุมนุมรอบๆเสาส่งสัญญาณวิทยุด้วยเหตุผลบางอย่าง ว่ากันว่า Radionaut แฝงตัวอยู่บนโลกของเรามานานแล้ว ในยามค่ำคืนมันอาจจะพรางตัวยืนนิ่งๆ เพื่อไม่ให้คนสังเกตเห็น ร่างกายมันแทบจะไม่ต่างอะไรกับเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงที่อยู่ข้างถนน เราอาจจะเคยขับรถผ่านหรือเดินเฉียดมันไป โดยไม่ทันรู้ด้วยซ้ำว่ามันอยู่ที่นั่น หากมันต้องการที่จะเงียบ มันก็สามารถส่งสัญญาณโทรจิต สื่อสารเชื่อมโยงกับเพื่อนของมันได้ โดยที่หูของมนุษย์อย่างเราไม่สามารถได้ยินเสียงความถี่ในระดับที่มันส่งออกมาได้เลย Radionaut ยังสามารถผลิตคลื่นความถี่วิทยุได้ สัญญาณของมันที่ส่งออกมา มีรูปแบบคล้ายกับรหัสมอร์สที่จะต้องนำมาถอดรหัสอีกทีหนึ่ง ปัจจุบันกำลังมีความพยายามในการแปลรหัสที่มันส่งออกมา แต่ก็ทำได้อย่างจำกัด เพราะเทคโนโลยีของมนุษย์ยังก้าวไปไม่ถึง มีข้อมูลบางแหล่งระบุว่าจริงๆแล้วมันสามารถเปลี่ยนภาษาเพื่อสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตอื่นใดก็ได้ถ้ามันต้องการ อาหารของเรดิโอนอตคือสิ่งมีชีวิตทุกอย่างไม่เว้นแม้แต่มนุษย์ ลักษณะการจับกินเหยื่อของมันจะมีอวัยวะที่ซ่อนอยู่ภายในโครงกระดูก ยื่นออกมาจับมัดเหยื่อแล้วยัดเข้าไปบดขยี้กลางลำตัวของมันอย่างน่าสยดสยอง และนี่ก็คือเรื่องราวของสุดยอดสัตว์ประหลาดจอมแปลงกายทั้ง3ตัวค่ะ เพื่อนๆอยากให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปช่วยกดติดตามเพจ Art and Play วาดเล่นเป็นเรื่องด้วยค่ะ เพื่อรับชมภาพสวยๆจากช่องเรานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย